สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาดูแรงงานคนนะ ทำปากท่อกันดินพัง ก็ใช้แผ่นซีแพคมาตั้งบ้างอะไรบ้างนะ ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ นี่ก็ล้างก่อนล้างก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะผสมในนี้เลยนะ เอาปูนผสมในนี้เลย เทท้องให้เสมอ กันอิฐ กันแผ่นซีแพคของเราพังด้วย เวลาน้ำเข้ามาจากท่อนะก็จะมาเต็มปับๆเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ เพราะว่าเราจะทำแบบ ไม่ให้น้ำออกได้เลยนะตรงนี้ น้ำมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ น้ำจะลงห้วยนะ ตรงนี้เดี๋ยวก็เอาออก อันนี้คือขั้นแรกเลย ขั้นปฐมฤกษ์ก็ต้องทำตรงปากท่อนี้ให้ดีก่อนนะ เพราะจะทำตรงไหนๆก็ต้องทำ ขั้นแรกให้ดีก่อน ต้องล้างดินออกนะ นี่ก็น้ำในห้วยทั้งนั้นแหละ ตั้งพื้นเสร็จแล้วคราวนี้ก็ผสมปูนเลยนะ เอาปูนเทพื้น ให้มันแข็ง เพื่อไม่ให้มัน เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะ คือให้มันติดกันเป็นแผ่นแผ่นเดียวไปเลย ที่ตั้งไว้ทั้งหมดนี่แปดแผ่นนะ แผ่นที่ยืนสองแผ่น แผ่นข้างสองแผ่น แผ่นพื้นสี่แผ่น แปดแผ่นทั้งหมดนะ ก็วันนี้คงจะไม่เสร็จ นี่ต้องมีรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะ ต้องทำข้างล่างก่อน ข้างบนเอาไว้ทำทีหลัง เป็นงานสะสมนะ งานแบบนี้สมใจทำไม่ได้นะ มันใช้แรงมาก เหมือนแมคโครเลย ถ้าเราเราไปทำนี่เรียบร้อยนะ ดับเครื่องชนเลย นี่แหละ แรงพ่อบ้าน